สวัสดีสวัสดีเด้อทุกคนมเอนี้มาอยู่กับสองสาวเล่าไก่เนาะคือเก่าคือเดิมเนาะเมรีเนาะอ้อนสภาทุกคนมาหาเงินอยู่รังฟูลอยเนาะมาจีแคมเนาะหรือว่ามาจีไม่พ่อยเนาะสองอ้อนสภาทุกคนมาจีไม่พ่อยโดยมียี่ทุกคนนมี่เนาะการ์มานข้าวตจีเอาลงมาช่วงข้าวมิฉะก็แบบนี้ นี่คือแบบว่าโคอยปัดเหอนนะเขาเขาเจ้าซื้อโลหนึ่งหาพันกีบอยู่เล้าหอมกับประมาณอยู่ยู่พันไก่กับประมาณจากักรวาลเนา,านะประมาณโดนึงูโงบาทสามบาทนาะประมาณโดนึงูสามบาทเนาะนี่คือไมไ่อยนะหรือว่าแคนจริงเขางหอมเลยทุกคนเป็นตะมวนลทุกคนทุกคนทิ่ค่ะขึ้นได้เนาะแดดอ่อนๆมันถมัดขกินได้ขึนแค่นหนาได้เ้ามวนหนากึ้นเ้ากินงกระได้ ขอบใจทุกคนในเนาะที่กจามาให้กำลังใจน้องออนซาลาเต้ก็พักทุกคนเข้ามาให้กำลังใจน้องออนในเรื่องโมนี้น้องออนมาหาเงินอยูธองคูโรเนาะวเส้นทางเลยว่าน้องออนขี่รถสิ่งนเข้ามาเนาะนี่ขึ้นผู้ขึ้นพาเส้นทางขุดหยาดเลยในโมนี้รัาสัมาหลุนการมาน้องออนเซเดจกโรคายอะไเงินจักพันน้องโอนี้เนาะน้องออนก็ นองเครื่องมากนะยายมันบาดเนาะนองทรงทรงคำโตแต่สุกมือยังก็ถือมาขบมือเนาะแย่มันบาดมือทำยีทาบกับตังไส้มือยางก่อนเนาะเพราะว่าเพราะว่าใบมับบบนนี่น้องทุกคนใบมันเป็นคมเนาะมันบาดเนาะคันเท้าบัวใส่สุกมือนานๆานี่เสือกันยาวกับจะซ่องโตเนาะมันแตกสีอยู่เนาะ ทันคนไปจีกแคมด้วยมาจีกเห็ดพลอยเลยเผื่อเพอจะเท่าเอามาเห็ดพลอยจี่ก็ไม่หมวกใช่ไหมหมวกกอดปะจะจีก,กันเลย่าสิได้เท่าไยได้จักโลกวันนี้มาลุกน้อำกันเลยโอ๊ยว่ามีแต่อยู่แต่ป่าแต่ลงเลยทุกคนเลยอยู่วันนอกเฮ้ากันเนี่ยนี่นะฮากินตามฤดูกาลเนาะหาเห็ดไฮไซน่าเก็บกระพุ่มกาแฟจีกขบจีกแคมเนี่เห็ดไปเนาะ ພັກທຸກຄົນເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈອສລຕດີ້ປາລດນອກົລົ คนปีนเงิน ลงเล้องออนคายสิเลสใน I'm good, Done. มันก็เลยไหลกวาดลายประดะประมาณกำหนึ่งโกโกล,ละกำกระโลประมาณน,ะนี้ทุกคนกลายบอละปะเทือ่อนยอดนนะปลาห้าีโกต่อไปเลยทุกคนเนี๋ยสิทายเบิ่งหลอกเทมลายนใดเราทุกคนผม,มันกำลังถอดเลยกำลังงามเลย กำลังถอดออกถอดยอดออกเนาะนี่ทุกคนงามบ่โอ้หถอดออกมาพปะแคมป์โคตรลายเลยเนาะพทุกคนคือว่าลายบ่โอ้ปลาทองโคตรงามเลยเนาะส่วนแคมเนาะนี่เลยหลายลายสุดยอด ที่อเราก็เประมาณนี้อโกนาะนี่ทุกค,คนงามโบนี่คือไมอไหหอ้โ,มโ,โมยอยเลยดอกแคมกับตังกงกับเจโกแคน่เอาไปดอก้ต่อไปเเนาะอาิบสับเจนปรไรน้พะวาน,น้องออนมาคนเดียวนาะซค่าตังกกเขาจะเอาหอบไปเก็บกาแฟน้นองออนมาจีเข็มอาสิบโบคัก 好快好快，你不会觉得。 ไปมาลุกการบําืูอแดงเนะออนสีไรเท่าไรนอเฮ้ยงอนก็นลดนบรีมาจีเค็ม